สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ คอลัมน์คิดเหนือกระแสนะครับซึ่งเขียนโดยรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาคอลัมน์นี้จะมาพบกับคุณผู้ชมทุกๆวันอาทิตย์นะครับทางหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดวันนี้ตรงกับฉบับวันอาทิตย์ที่15เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2568 วันนี้ให้ชื่อว่า สองพ่อลูกสองแผ่นดินฤาจะสิ้นวาสนาและบารมี เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยจริงๆแล้วสืบเนื่องมาเป็นเวลานับร้อยปี ซึ่งหากว่าเราจะมอง ก็ต้องมองไปถึงตั้งแต่ช่วงยุคต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ ตอนนั้นอาณาจักรกัมพูชาคืออาณาจักรเขมรที่เป็นประเทศราชของสยามมาจนถึงรัชกาลที่ 4 พระมหากษัตริย์ของอาณาจักรเขมรหลายพระองค์ได้ดำรงตำแหน่งพระมหากษัตริย์ด้วยการสถาปนาของพระมหากษัตริย์ไทย ทุกครั้ง ที่พระราชวงศ์ของเขมรเกิดปัญหาขึ้นมา ก็จะต้องเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณชุบเลี้ยงตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จนเติบใหญ่และก็สถาปนาให้ไปเป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศราชที่ต้องส่งบรรณาการดอกไม้เงินดอกไม้ทองให้แก่สยาม จนล่วงมาถึงรัชสมัยของพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แห่งพระราชวงศ์จักรีในยุคที่ชาติตะวันตกออกล่าอาณานิคม และฝรั่งเศส ได้ครอบครองพื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงซึ่งมีอาณาจักรเขมรรวมอยู่ด้วย เขมรถึงได้หลุดจากการเป็นประเทศราชของประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่เขมรหลุดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสไปแล้ว เขมรต้องผ่านวิกฤตความขัดแย้งภายในประเทศหลายครั้งหลายคราและประเทศไทยก็ได้ให้ความช่วยเหลือกับชาวเขมรที่หนีภัยสงครามจากความขัดแย้งภายในประเทศแทบทุกครั้งที่เขมรเนี่ยมีปัญหา มีการเปลี่ยนผู้นำมาหลายครั้งหลายคราจนกระทั่งผู้พ่อคนปัจจุบันนี้ได้อำนาจเป็นผู้ปกครองอาณาจักรเขมร แล้วใช้ชื่อว่าประเทศกัมพูชา ผู้พ่อคนนี้เป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนาบารมีที่จะทำอะไรก็ได้ในประเทศกัมพูชามาอย่างยาวนานถึง40ปี แม้ว่าจะถึงเวลาที่จะต้องลงจากอำนาจก็ไม่ได้ลงไปซะทีเดียวยังมีลูกชายที่ผู้พ่อเนี่ยได้เตรียมการไว้ให้เป็นผู้สืบทอดอำนาจ เมื่อยกตำแหน่งที่ตัวเองเคยดำรงให้กับลูก ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีตำแหน่งใดๆแต่ยังคงมีตำแหน่งและที่สำคัญยังคงมีตำแหน่งสำคัญทางการเมืองของประเทศยังทำตนเป็นผู้มากบารมีที่จะทำอะไรก็ได้ในประเทศกัมพูชาตามที่ตัวเองต้องการ และแล้ววันหนึ่ง กัมพูชาก็รุกล้ำดินแดนของประเทศไทยโดยอ้างว่าเป็นดินแดนของกัมพูชา เอาทหารของกัมพูชาเข้ามาประจำการในดินแดนที่เป็นของประเทศไทยจนเกิดการปะทะกัน ทีแรกเนี่ยทางรัฐบาลไทยก็มีอาการนุ่มนิ่มหน่อมแนมทำตัวเป็นลูกไล่กัมพูชา จนทหารที่เขารักชาติรักแผ่นดิน เป็นผู้ที่มีหน้าที่รักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนเนี่ยเขาทนไม่ได้ ต้องออกมาแสดงสัญญานุภาพของกองทัพไทยทั้ง4เหล่าทัพ ประกาศว่าจะดำเนินมาตรการบางอย่างเพื่อกดดันรัฐบาลกัมพูชาให้ถอนทหารออกไปจากพื้นที่ แทนที่กัมพูชาจะสำนึกและถอยออกจากพื้นที่ซึ่งเขาบุกรุกเข้ามายึดครอง แต่กลับแสดงอาการแข็งกร้าวโดยไม่สนใจมาตรการใดๆของประเทศไทย จะปิดพรมแดนก็ช่าง จะไล่คนงานเขมรกลับประเทศก็ช่าง จะไม่ขายสินค้าให้กับเขมรก็ช่าง จะตัดไฟจะตัดอินเทอร์เน็ตก็ช่าง ทำเหมือนกับว่าถ้าหากไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำมันและไม่มีอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยแล้วเนี่ยจะหาซื้อจากที่อื่นแบบข้ามคืนได้ซะอย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปร่วมมือกันแสดงท่าทีขึงขัง ตัวพ่อก็ออกมาสร้างวาทกรรมปลุกคนเขมรให้รักชาติส่วนตัวลูกก็เดินสายไปคุยกับผู้นำประเทศต่างๆทั้งในกลุ่มอาเซียนและก็ประเทศในแถบยุโรป รัฐมนตรีกลาโหมก็ทำคลิปเย้ยหยันรัฐมนตรีกลาโหมของประเทศไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาก็ทำจดหมายเชื้อเชิญให้เราเนี่ยนำเอากรณีพิพาทขึ้นสู่ศาลโลก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นผลดี กับกัมพูชาสักเท่าไหร่นัก ผู้นำหลายประเทศเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการกระทำของกัมพูชา คนเขมรที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยกลัวว่าจะถูกส่งกลับ ญาติพี่น้องในประเทศกัมพูชาเกรงว่าจะไม่ได้รับเงินจากประเทศไทย เศรษฐกิจของกัมพูชาจะต้องทรุดเมื่อคนในกัมพูชามีรายได้ลดลง ทหารของกัมพูชาเมื่อเห็นการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพไทยแล้วและมองออกว่าถ้าหากมีการรบกันขึ้นมาจริงๆเนี่ยเห็นทีว่าจะเอาชนะทหารของไทยเนี่ยยาก ทั้งกำลังพลทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์และก็การสนับสนุนประเทศไทยจากชาติต่างๆที่ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของกัมพูชา ในสถานการณ์เช่นนี้ ผู้เป็นพ่อเนี่ยยังปากดีว่าคนไทยหัวรุนแรงคุกคามประเทศกัมพูชาดังนั้นขอชวน ชาวกัมพูชาคว่ำบาตรประเทศไทย ไม่ฉายหนัง ไม่ดูละครไทย ไม่ซื้อสินค้าไทย เรื่องนี้ ไม่ได้เป็นผลดีกับชาวกัมพูชามากสักเท่าไหร่นักเพราะถ้าหากไม่มีการค้าขายระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วรายได้ในการพัฒนาประเทศ ก็จะมาจากธุรกิจสีเทา ไม่ว่าจะเป็น call center และบ่อนการพนันดังนั้นการเคลื่อนไหวของกัมพูชาโดยยุทธศาสตร์ของสองพ่อลูกผู้มีอำนาจในกัมพูชาเนี่ย แทนที่จะช่วยสร้างคะแนนนิยมให้กับสองพ่อลูกแต่มันกลับทำให้ชาวกัมพูชาไม่พอใจสองพ่อลูกนี้ แล้ว ก็ได้เห็นความจริงว่าตระกูลนี้เป็นใหญ่ในกัมพูชาบริหารกัมพูชามานาน 40 ปีแต่กลับไม่ได้สร้างความเจริญให้กับกัมพูชาเลย ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยและประเทศเวียดนามเจริญกว่ากัมพูชาร่ำรวยกว่ากัมพูชา ประเทศอื่นๆ ที่เป็นสมาชิกของอาเซียนด้วยกัน ต่างก็มีพัฒนาการและก็มีความเจริญรุ่งเรืองกว่ากัมพูชาด้วยกันเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยการขยับตัวของกัมพูชาในการรุกรานประเทศไทยด้วยการวางกลยุทธ์ของสองพ่อลูกในครั้งนี้ น่าจะเป็นผลเสียกับคะแนนนิยมของพวกเขาถึงขั้นอาจจะสิ้นวาสนาบารมีเลยก็ได้ ในขณะที่กัมพูชารุกคืบด้วยความเข้มแข็งขึงขังจริงจังแสดงอาการเป็นผู้ได้เปรียบประเทศไทยทางรัฐบาลไทยเรากลับอ่อนปวกเปียก ทำตัวเหมือนกับเป็นลูกไล่ของกัมพูชา คุณหนูก็ทำตัวเป็นเทพีสันติภาพ ขณะที่เขารุกไล่อย่างรุนแรงคุณหนูก็ยังคงตั้งมั่นจะเจรจาแบบทวิภาคี เขารุกล้ำแล้วเขาปะทะแล้วเขาประกาศจะเอาขึ้นศาลโลกแล้วเขาตระเวนไปคุยกับผู้นำประเทศต่างๆแล้วเขาประกาศคว่ำบาตรประเทศไทยแล้ว คุณหนูยังคิดที่จะเจรจาโดยสันติภาพอีกเหรอ และบรรดาลิ่วล้อของคุณพ่อในประเทศไทยเนี่ยยังกล่าวหาประชาชนว่าคลั่งชาติ ประชาชนคนไทยเขาสนับสนุนทหารที่แสดงแสนยานุภาพและประกาศจะใช้มาตรการกดดันกัมพูชาให้ถอยร่นไป แต่ลิ่วล้อของคุณหนูเนี่ยก็หาว่าประชาชนไทยผู้รักชาติเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงพวกกระหายสงคราม อาจารย์เสรีบอกว่าเวรกรรมแท้ๆเวรกรรมแท้ๆเขาไม่ได้ต้องการสงครามแต่เขาต้องการให้ผู้บริหารของไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็ใช้มาตรการที่จำเป็นเพื่อกดดันให้กัมพูชาออกไปจากพื้นที่อันเป็นดินแดนของประเทศไทย พฤติกรรมที่แย่ๆของคุณหนูที่ประชาชนมองว่าไม่ไหวแล้วก็ตาม พฤติกรรมของพ่อหลายเรื่องที่เสี่ยงกับการทำผิดกฎหมายก็ตาม เรื่องการไม่ยอมติดคุกและไปอยู่ที่ห้อง VVIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจก็ตาม เรื่องโดนคดีมาตรา 112 ก็ตาม เรื่องการแสดงอาการครอบงำรัฐบาลและพรรคการเมืองก็ตาม เรื่องเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นความเสี่ยงทั้งนั้น แพทยสภามีมติยืนยันมติการลงโทษหมอ3คนก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง เพราะถ้าหากว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เกิดเอามติดังกล่าวเป็นข้อมูลในการไต่สวนสทรผู้พ่อเนี่ย มันก็จะลำบาก คุณหนูผู้ลูก จะทำอะไรยังไงได้ อาจารย์เสรีบอกว่าหรือจะเป็นอีกพ่อลูกหนึ่งที่จะต้องหมดวาสนาและบารมีเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ